ครับผมพี่น้องวันนี้บ่าวน้องกสิพามาเบิง อ่ากบ กบพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ครับผม เป็นกบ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 หน้าครับ กบหน้าอยู่ อ่าชัยฟาร์มครับผม ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ที่แยกลูกกบออกมาไว้ครับผม เพราะว่ามันหนาแห้ง ตัวนี้ก็ลูกกบ ลูกกบครับผม ตัวนี้เป็นสวนของชัยฟาร์มครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่แห้งพี่น้องตัวใหญ่เร็วนั่น ไป พาไปเบิ่งแม่พันธุ์กบครับผม แม่พันธุ์กบ ตอนนี้เราก็ต้องเปิดเบิ่งครับนี่พี่น้องเป็นพันธุ์กบหน้าครับ พี่ครับ เดี๋ยวหาใหม่ก่อนพี่น้องหาใหม่ก่อน ไม้เราอยู่ไหน เพราะว่ากบตัวนี้ อีกประมาณ อ่ากบกบเป็นกบพ่อพันธุ์ใหม่ครับผม นี่ครับ เลี้ยงไว้ผสมพันธุ์ครับผมไว้ขยายให้ เขาอยู่ภายในสวนครับผม คูหนึ่งเอามาจากพยัคฆ์ครับโอ้ยเอามาจากไอ้กาฬสินธุ์ครับผม ใบสารเป็นเอามา เอาครับบ่ต้องเปิดเบิ้งครับตอนนี้พ่อพี่น้อง เพาะพันธุ์กบครับ แล้วก็สีขยายครับผมแล้วก็เป็นแปลงทดลองให้ได้เบิ่งกัน ไปเรียนรู้มาครับผมไปใช้ฟาร์มเพิ่นไปเรียนรู้มา บริสารครับ เนาะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีศาสตร์และมีวิชานะครับผม มันจังสิ เป็นรูปเป็นร่างได้ แปลกเวลาฝนรินยามใด สิมักมีเครื่องบินแล่นคอปเตอร์ คือกับ ทำท่าสิเฮ็ดฝนเทียมนะครับพี่น้อง โอเค เรียบร้อยแล้ว ตัดยูคาไว้ก่อนจากต้นหนึ่งครับพี่น้องสองต้น ไปปักลักตอกลักเขามึง ตกมาแล้วเดี๋ยวซ้ำนี่แหละ ต้นไม้ปลูกไว้ก็สิตายเมื่อล่ะ ไม่เลือกงานไม่ยากจน มันต้องมีการศึกษาตำราโหราศาสตร์ครับผม นี่ ไป บริษัทนี่เตรียมตัวสิกลับแล้วครับ บรรยากาศนะพี่น้องเนาะ กบนี่ขยายพันธุ์นี่ก็บ่ยากครับผมแค่รอเวลาฝนที่ตกมาแล้วครับผมมืดฟ้ามัวดินครับผม อยู่แบบพอเพียงธรรมชาติสรรสร้างครับผม เฮาก็ต้องเติมแต่งธรรมชาติแบบเก่าๆก็หายหายไปหมดแล้ว เฮาต้องเติมแต่งแล้วก็สรรสร้างขึ้นมา เพื่อ ให้มี วัฏจักร ห่วงโซ่อาหารครับผม หมูเห็ดเป็ดไก่ปลา ครับผม เพื่อตอบสนองความต้องการของการ อยู่การใช้ชีวิตครองชีพของมนุษย์และตัวเราบริสารไปเลยสิครับผม ครับเนาะ เดี๋ยว กับบ่มีอย่างไรครับพี่น้องพอนี้พอดีว่าน้อง ก็ได้มาเบิ่งครับผม การเลี้ยงกบของชัยฟาร์มเพิ่นเอามาขยายพันธุ์ไว้แม่นบ่ครับชัยฟาร์ม เพิ่นเอากบมาไว้ขยายพันธุ์ครับผมไปเป็นห่วงโซ่อาหารเพราะว่าธรรมชาตินี่ถือกลืนกินไปหมดครับผม สมัยรถไถกับรถเกี่ยวครับผม เพิ่นว่าเวลามันใหญ่ขึ้นมากอะหวกก็ปล่อยให้มันลงร่องน้ำไป ให้มันได้ขยายพันธุ์ออกจากหมองนี้ แล้วก็ไปสู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมก็ว่ากันไปได้บุญได้ท่านบริสารเพิ่นว่า มาตรฐานครับผมเพิ่นได้มาคู่ละสองร้อยได้มาจากคู่ครับบ่าวบริสารครับ ยี่สิบคู่ครับผมอู้คู่ละสองร้อย เอาเอา ถือว่า เพิ่นคิดถูกต้องแล้วครับผมเพราะว่าธรรมชาติถือกลืนกินด้วย อ่าสารเคมีปุ๋ยเครื่องจักรกลรถไถรถเกี่ยว ครับเนาะทุกมือเฮ็ดหน้าภายในมือเดียวมันก็ ความสะดวกสบายเข้ามาไถหน้ามีรถไถนั่งครับ สมัยก่อนนี่ไถแค่รอบเดียวทุกมือนี่ไถสามสี่รอบจน บ่มีหยังเหลือแล้วครับผมดับแนวหมดแล้วครับผมถือกลืนกินหมดแล้วครับ อ่าปลาในสระอ่าขี้เป็ด สามารถในตำนานนี่ก็ได้ออกแม่แพร่ลูก ไปสู่แหล่งที่กว้างครับผมอ่า แหล่งที่กว้าง คือปลาดุกแหละครับผมที่มันขึ้นมา หนามันน้อยผมก็เลยจับไปให้แม่ยายแต๋วต้มผมก็เอาไปต้มแล้วก็บริสารก็เอาไปปล่อยน้ำอ่านี่แหละครับผม อยู่แบบพอเพียงปล่อยให้ธรรมชาติหล่อเลี้ยงธรรมชาติไปครับผม เฮ็ด ทีละอย่างไปเรื่อยๆเพราะบ่ได้เฮ็ดฝ่าวนะครับผมพี่น้องเนาะ ครับผมถือว่าโอเคครับผม เดี๋ยวทัก ทักทายกันครับผมนะครับครับผมทักทายกันกับบ่าวน้องวัชรกรสอยจิตนะครับผม เดี๋ยวผมก็สิ เตรียมตัว เอาน้ำให้ควายแล้วก็ บริษัทเอาให้ควายแล้วมันบ่ อ๋อพอให้แล้วครับผมเดี๋ยวผมก็สิเตรียมตัวเอาน้ำให้ควายอีกจักรอบนึงพอมันก็สี่โมงแลงแล้วครับผมก็สิเตรียมตัวเลยกลับบ้านครับผม กลับบ้านครับช่อง มันก็สิค่ำแล้วครับ เมื่อย แต่ว่าสิค้นเล็กค้นเสาไปอีกจักต้นนึงอยู่ครับผม เอาครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับ บ่โต๊ะหรอกครับภาคอีสาน ผมผมสีเอาไอ้ อันนี้ไปเฮ็ดก่อน ปั๊ม ไปเอาปั๊มอยู่เฮียนสั่งสั่งให้น้ำเนี่ยเอาไปเฮ็ดไว้โดนแล้ว สั่งนาดเอาเงินมาให้เร็วเลยให้สั่งนาดแล้วแหละ อ่าโอเคครับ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  โอ้ยคิดว่าฝนจะตกครับผม กับบ่ตกพ่อตอดพ่อแตดเลยครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับ ให้จะได้เอาผมเล่นลวงไปพุ่นครับผมพูด เล่นลวงไปพุ่นเลย แต่ว่ากับบ่แน่ครับผมอาร์ตีครับ บ่แน่บ่แน่ไป โอ้ยเมื่อยแห้งไปหน่อย พอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง สู่ต่อไปครับ ซอยกันคิดซอยกันทำ พี่กับน้องครับผม หาน้ำให้งัวให้ควายกันครับ ครับผม แล้วแล้วก็ตกมาแล้วครับ ตกมาพ่อ ไล่ๆนี่พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจะได ตามมีตามเกิดครับ มาเอาสะพานครับผม มาเอาเสาอีกต้นหนึ่งไป เท เห็ดคอกงัว เสาเหล็กครับนี่ ล่ะ เดี๋ยวเอาน้ำให้ควายก่อนนะพี่น้องเนาะค่อยว่ากัน